สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแฟนคลับตัวยงแฟนคลับ เล่าขานตำนานเรื่องเล่าต่างๆ กับเมเมอลิส คลิปนี้ก็เช่นเคย เมเมก็นำเรื่องราวความรักของมะเมียะ หญิงสาวชาวพม่ามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับฟังกันค่ะ มะเมียะเป็นสาวแม่ค้าชาวพม่าที่อยู่ในเรื่องราวของประวัติศาสตร์เชียงใหม่ ซึ่งในขณะนั้นเชียงใหม่ยังคงเป็นเมืองส่วนหนึ่งในมณฑลพายัพของสยาม มะเมียะปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ในหนังสือเพชรลานนาเล่ม 1 ของนายปราณี สิริธร ณ พัทลุง ที่กล่าวถึงความรักของมะเมียะหญิงสาวชาวพม่า กับเจ้าอุตรการโกศลแห่งนครเชียงใหม่ เมื่อครั้งที่เจ้าอุตรการโกศลเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนที่เมืองมะระแหม่งประเทศพม่า แต่ความรักต้องจบลงด้วยความโศกสลด อันเป็นที่มาของตำนานความรักที่เล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน ความรักของมะเมียะ มะเมียะเป็นแม่ค้าสาวชาวพม่า ที่พบรักกับเจ้าอุตรการโกศล เจ้าอุตรการโกศลแห่งนครเชียงใหม่ เมื่อเจ้าน้อยอายุ 19 ปี ขณะที่เจ้าน้อยสุกเกษมได้ออกเดินเที่ยวในตลาด จึงได้พบรักกับมะเมียะ และได้คบหากันและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา โดยทั้งสองได้สาบานต่อกัน ณ ลานพระธาตุไจ้ตะหลั่น ว่าจะรักกันตลอดไปและจะไม่ทอดทิ้งกัน หากผู้ใดทรยศต่อความรักที่มีให้กัน ก็ขอให้ผู้นั้นอายุสั้น เมื่อเจ้าน้อยอายุครบ 20 ปี และมีกำหนดต้องเดินทางกลับเชียงใหม่ มะเมียะก็ได้ปลอมตัวเป็นชายติดตามขบวน เพื่อกลับไปยังบ้านเมืองที่เชียงใหม่ ในฐานะเพื่อนหนุ่มชาวพม่า ตามความต้องการของเจ้าน้อย โดยทั้งสองไม่รู้เลยว่า เจ้าพ่อและเจ้าแม่ของเจ้าน้อย ได้หมั้นหมายเจ้าหญิงบัวนวลให้เจ้าน้อยไว้แล้ว มะเมียะต้องแอบซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังเล็ก ในขณะที่เจ้าน้อยสุขเกษมได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญและตัดสินใจเล่าความจริงให้ทั้งสองฟัง แต่เมื่อคืนหนึ่งเจ้าน้อยกลับไปยังที่พักแล้ว มะเมียะได้รับการเกลี้ยกล่อมโดยหญิงชายชาวพม่า ให้นางกลับไปรอเจ้าน้อยที่เมืองมะละแหม่ง มิฉะนั้นบ้านเมืองอาจจะเดือดร้อน นางได้เอ่ยขึ้นด้วยความเสียใจและยินยอมจากไป เพื่อมิให้ผู้ใดได้รับความเดือดร้อน แม้ตัวนางจะจากไกล แต่ความรักอันมั่นคงยังคงอยู่ ดังคำสาบานที่เคยให้กันไว้ ฝ่ายเจ้าน้อยเองก็ยังยืนยันในความรักที่มีต่อมะเมียะ และขอให้นางกลับไปรอที่บ้านก่อน หากมีวาสนาจะกลับไปรับนางมาอยู่ด้วยกันที่เชียงใหม่ให้ได้ เช้าวันหนึ่งของเดือนเมษา พ.ศ. 2446 นับเป็นวันเดินทางกลับเมืองมะละแหม่งของมะเมียะ อันจะกลายเป็นการจากกันชั่วนิรันดร์ ณ ประตูหายาที่เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่ใคร่เห็นโฉมหน้าของมะเมียะที่ลือกันว่างามนักงามหนา บรรยากาศเต็มไปด้วยความหดหู่และเศร้าหมอง เมื่อเจ้าน้อยพูดภาษาพม่ากับมะเมียะได้เพียงไม่กี่คำ นางผู้มีใจรักมั่นได้ร่ำไห้ด้วยความอัดอั้นตันใจ ในอ้อมแขนที่ยากจะแยกจากกันได้ เวลานั้นก็ล่วงเลยไปมากแล้ว เจ้าน้อยได้รับปากกับมะเมียะว่า ตนจะยึดมั่นในคำปฏิญาณที่ให้ไว้ต่อหน้าพระพุทธรูป วัดไจ้ตะหลั่ง จนกว่าชีวิตจะหาไม่ หากท่านนอกใจมะเมียะโดยสมรสกับหญิงอื่น ขอให้ชีวิตของตนประสบแต่ความทุกข์ทรมานใจ แม้แต่อายุก็จะไม่ยืนยาว เจ้าน้อยได้ให้คำมั่นสัญญาว่าภายในเดือนหนึ่งจะกลับไปหามะเมียะให้จงได้ นางจึงคุกเข่าลงกับพื้น ก้มหน้าสยายผมออกเช็ดเท้าเจ้าน้อยด้วยความอาลัยหา ก่อนเธอจะขึ้นไปบนกูบช้าง เมื่อกลับไปถึงเมืองมะละแหม่งแล้ว มะเมียะได้มอบเงินทองจำนวนหนึ่งซึ่งเจ้าแก้วนวรัตน์และเจ้าแม่จามรีมหาเทวีมอบให้นาง ก่อนเดินทางกลับเป็นการปลอบขวัญแก่พ่อแม่และน้อง จากนั้นนางได้แต่เฝ้ารอคอยเจ้าน้อย จนครบกำหนดเดือนที่ท่านกำหนดไว้ และได้รับปากกับนางไว้ แต่กลับไร้วี่แววใดๆ มะเมียะจึงตัดสินใจเข้าพึ่งใต้ร่มพุทธจักร ครองตนเป็นแม่ชีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ว่านางยังซื่อสัตย์ต่อความรักที่มีต่อเจ้าน้อย หลังจากที่ทราบข่าวการเข้าพิธีมงคลสมรสระหว่างร้อยตรีเจ้าอุตรการโกศล กับเจ้าบัวชุม ณ เชียงใหม่ แม่ชีมะเมียะจึงเดินทางมายังเมืองเชียงใหม่ และขอเข้าพบเจ้าน้อยเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อแสดงความยินดีกับชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์ องค์อดีตสวามีผู้เป็นที่รัก ก่อนที่ตนจะตัดสินใจครองตนเป็นแม่ชีไปตลอดชีวิต แต่เจ้าน้อยสุขเกษมผู้ยึดสุราเป็นที่พึ่ง ดับความกลัดกลุ้มอันเกิดจากความรักอาลัยในตัวมะเมียะ ชีวิตที่ไม่เคยมีความสุขในชีวิตสมรส ท่านไม่สามารถหักห้ามความสงสารที่มีต่อมะเมียะได้ จึงไม่ยอมลงไปพบแม่ชีมะเมียะตามคำขอร้อง เพียงแต่มอบหมายให้เจ้าบุญส่งพี่เลี้ยงคนสนิท นำเงินจำนวน 80 บาทไปมอบให้กับมะเมียะ เพื่อใช้ในการทำบุญ พร้อมกับมอบแหวนทับทิมประจำกาย อีกวงหนึ่งเป็นตัวแทนของเจ้าน้อยให้กับแม่ชีมะเมียะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มะเมียะและเจ้าน้อยต่างสะเทือนใจเป็นที่สุด หลังจากเดินทางถึงเมืองมะละแหม่ง มะเมียะได้ครองชีวิตเป็นแม่ชีตามความตั้งใจ จนกระทั่งถึงแก่กรรมในปี พ.ศ. 2505 อายุได้ 75 ปี ต่อมาได้มีการตั้งข้อสงสัยว่า มีการนำอัฐิของมะเมียะมาบรรจุไว้ที่กู่เจ้านายฝ่ายเหนือที่วัดสวนดอก แต่ได้รับการยืนยันจากเจ้านายฝ่ายเหนือว่าไม่เป็นความจริง ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เรื่องราวความรักของหญิงสาวพม่ากับเจ้าน้อย ฟังกันแล้วเป็นยังไง รู้สึกยังไงก็เม้นบอกกันใต้คลิปได้นะคะ สวัสดีค่ะ